ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่า แม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
สำนักวิชาการจัดการ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้จัดโครงการอบรมด้านการจัดการจัดซื้ออย่างมีประสิทธิภาพ แก่ผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ ด้านระบบโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานและพัฒนาธุรกิจขององค์กร ให้สามารถก้าวทันกับความเปลี่ยนแปลงในสังคม อันจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินงาน รองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะในนามของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงโดยสำนักวิชาการจัดการนะคะได้ได้ร่วมกับโครงการบริการวิชาการให้ความรู้กับผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงรายนะคะในเรื่องของการอบรมด้านการจัดซื้ออย่างมีประสิทธิภาพแก่ผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงนะคะมาอบรมร่วมกับเรานะคะโดยได้ผู้ทรงคุณวุฒินะคะก็คือท่านอาจารย์เชี่ยวชาญนะคะมาเป็นผู้ให้ความรู้กับผู้ประกอบการนะคะโดยในภาพรวมแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยเห็นความสำคัญถึงทางด้านการจัดซื้อรวมทั้งโลจิสติกต่างๆนะคะโดยพื้นที่เราเองนะคะในจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็จะมีความสำคัญในการที่จะสามารถติดต่อกับประเทศต่างๆนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านโลจิสติกหรือว่าด้านการจัดซื้อที่ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะคะ
ชื่นชมมหาวิทยาลัยนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก เนื้อหาวันนี้เป็นเนื้อหาที่เป็นหัวใจมากของการบริหารโลจิสติกส์การบริหาร supply chain ทั้งโลจิสติกส์และ supply chain นั้น ถ้า supply คือทั้งสินค้าและบริการ มันมีปัญหาทั้งขาเข้าขาออก และมีปัญหาในการจัดเก็บ กระบวนการต่อไปนี้ไม่มีทางเอาดีได้เลยนะครับขณะนี้ก็แข่งว่าทำยังไงมันถึงจะ optimum ทำยังไงมันถึงจะพอดี แล้วคำว่าพอดีมันก็พูดพูดนะพูดง่าย แต่เวลาทำจะทำไง มันถึงจะมีประสิทธิภาพนี่คือเนื้อหาที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้ แล้วก็มาจบกันตรงที่การบริหารจัดการการเช็คสต็อกการอะไรด้วย เพราะนั่นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งผมผมค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะเป็นหลักสูตรที่ผมบรรยาย Public Course ในกรุงเทพอยู่แล้ว แต่หลังจากได้คุยกับท่านอาจารย์ก่อนที่จะมา ก็ได้มีการปรับเนื้อหาบางส่วน เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจของผู้ประกอบการด้วยนะครับ แต่ผมซึ่งซึ่งซึ่งผมก็คิดว่าเขาได้ประโยชน์ชัวร์ๆแล้ววันนี้ผมก็คุยกับบางท่านแล้วนะครับ บางท่านก็ยืนยันว่าเขาก็ได้ประโยชน์ไปใช้งาน ผมก็ก็ก็ดีใจนะครับ ที่ใช้เวลาวันนี้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป